กลับมาพบกับไทยบันเทิงเช่นเคยครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชมเรื่องราวของหมู่บ้านปลุกผีอินโดนีเซีย ชาว Toraja พิธีกรรมแปลกชวนขนลุก 18 บวกใจไม่กล้าพออย่าดูคนเดียวครับ ถ้าได้ดูหนังผีซอมบี้หลายๆเรื่องมักจะมีช็อตเด็ดอย่างคนที่ตายไปแล้วลุกขึ้นมาเดินได้ เป็นหนังสยองขวัญสั่นประสาทที่หลายคนชอบ แต่ถ้าเจอเข้าจริงกับตัวเองคงวิ่งป่าราบ เรื่องจริงที่เราจะมาเล่ากันวันนี้ต่างออกไปเล็กน้อยจากพล็อตหนังที่เราเคยดูกันครับ ที่หมู่บ้านปลุกผีของชาว Toraja อินโดนีเซีย หมู่บ้านที่ได้ชื่อว่ามีพิธีกรรมแปลกที่สุดในโลกอีกแห่งหนึ่ง และน่าขนลุกไปพร้อมกัน หมู่บ้านปลุกผีอินโดนีเซีย Toraja ซอมบี้ศพเดินได้ พิธีกรรมแปลกจนน่าขนลุก ดูเหมือนเป็นเรื่องราวที่แปลกประหลาดไปมากๆครับ และชวนน่าขนลุกในสายตาของคนทั่วโลก แต่ที่หมู่บ้าน Toraja อินโดนีเซีย กลุ่มชาติพันธุ์พื้นเมืองในพื้นที่ภูเขา ที่อาศัยอยู่ทางตอนใต้ของจังหวัดสุลาเวซีแห่งนี้ กลับเป็นพิธีกรรมที่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนาน ที่ชาวบ้านจะได้เจอคนรัก คนในครอบครัว แม้จะไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็ตาม นั่นก็คือพิธีกรรมที่มีชื่อว่ามะเนเน หรือ The Ceremony of Cleaning Corpses ที่จะขุดศพของคนในครอบครัวอันเป็นที่รักขึ้นมาทำพิธีกรรมปีละ1ครั้ง พิธีกรรมขุดศพของชาว Toraja พิธีกรรมมะเนเนนี้เป็นพิธีกรรมของชาว Toraja ซึ่งจะจัดขึ้นทุกเดือนสิงหาคมของทุกปี โดยจะทำการขุดศพญาติพี่น้องของตัวเองขึ้นมา เพื่อล้างทำความสะอาด ตกแต่ง แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าชุดใหม่ ทั้งหวีผมและทำการซ่อมโลงศพ จากนั้นก็จะพาศพเดินไปยังที่ที่ตนเสียชีวิต และพากลับมายังหมู่บ้าน หลังจากเสร็จพิธีกรรมแล้วก็จะเก็บศพใส่โลงเช่นเดิม ซึ่งชาวบ้านจะได้เจอกับคนรักในครอบครัวตัวเองปีละ1ครั้ง ต้นกำเนิดของพิธีกรรมนี้เกิดขึ้นเพราะความเชื่อที่ว่าจิตวิญญาณของคนตายจะต้องกลับไปยังหมู่บ้านของพวกเขา แม้จะเสียชีวิตอยู่ที่ใดก็ตาม ชาวหมู่บ้าน Toraja จึงไม่ค่อยเดินทางไปไหนไกลๆ เพื่อจะได้แน่ใจว่าหากวันไหนที่ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว พวกเขาจะกลับมาที่หมู่บ้านได้ พิธีศพความเชื่อหลังความตาย ชาว Toraja มีความเชื่อหลังความตายว่าการตายไม่ใช่ขั้นตอนที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันหรือฉับพลัน แต่เป็นกระบวนการอย่างค่อยเป็นค่อยไป เพื่อไปสู่ปูย่า ดินแดนแห่งวิญญาณ หรือชีวิตหลังความตาย ดังนั้นในช่วงที่รออยู่นั้น ร่างของผู้ตายจะถูกห่อด้วยผ้าหลายชั้น และเก็บไว้ใต้ตรงโกนัน บ้านแบบดั้งเดิมของชาว Toraja เชื่อกันว่าวิญญาณของผู้ตายจะวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านจนกว่าพิธีศพจะเสร็จสมบูรณ์แล้วจึงเริ่มออกเดินทางสู่ปูย่าในที่สุดดังนั้นพิธีศพของชาว Toraja เมื่อมีคนตายในครอบครัวจะมีการเก็บศพไว้ที่บ้านนานหลายเดือนหรือหลายปีเพื่อรอเวลาเตรียมการงานศพที่จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในระหว่างนั้นคนในครอบครัวจะปฏิบัติต่อศพเหมือนกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่นำน้ำอาหารมาให้และอาบน้ำทำความสะอาดและเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ให้อยู่ตลอดในพิธีจะมีการฆ่าควายหลายตัวซึ่งเชื่อว่าเป็นพาหนะที่นำคนตายไปยังสถานที่รอเกิดใหม่อีกทั้งยังมีความเชื่อว่าผู้ตายจะใช้ควายเหล่านี้ในการออกเดินทางและจะสามารถเดินทางไปถึงปูย่าได้เร็วขึ้นหากยิ่งฆ่าควายเพิ่มมากขึ้นทำให้ในการจัดงานพิธีศพของชาว Toraja จะมีการบูชายันควายหลายชีวิตเพื่อให้คนตายไปสู่โลกดินแดนแห่งวิญญาณและยังมีการจัดงานเฉลิมฉลองนานหลายวันหลายคืนติดต่อกันการฝังศพของชาว Toraja มีอยู่3วิธีคือการวางลงศพไว้ในถ้ำวางในที่ฝังศพหินแกะสลักหรือแขวนไว้ตามหน้าผาและจะมีการบรรจุข้าวของต่างๆที่ผู้ตายจะต้องใช้ในโลกหลังความตายไปด้วยแต่สำหรับโลงศพของเด็กทารกจะเป็นการยึดติดเข้ากับโพรงที่ขุดเข้าไปในต้นไม้ซึ่งเรียกว่าต้นไม้ทารกหุ่นพยนต์ตาอูตาอูตัวแทนของคนตายนอกจากเรื่องราวพิธีศพของชาว Toraja ที่สุดแสนจะมีเอกลักษณ์และน่าประหลาดใจแล้วสิ่งที่น่าขนลุกไม่แพ้กันก็คือหุ่นพยนต์ตาอูตาอูหุ่นแกะสลักจากไม้โดยมักจะเป็นรูปเต็มตัวของผู้ตายเป็นตัวแทนของคนตายที่มักจะเห็นได้ตามถ้ำและหันหน้าออกมาเหมือนกำลังเฝ้ามองผู้คนอยู่แม้ในปัจจุบันชาว Toraja จะหันมานับถือศาสนาคริสต์กันหมดแล้วแต่ก็ยังคงรักษาธรรมเนียมพิธีกรรมศพแบบนี้อยู่ด้วยความเชื่อที่ว่าผู้ตายยังคงอยู่ไม่ได้จากไปไหนถัดมาดูอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจครับปราสาทแอคติสตำนานผีดูดเลือดหญิงแห่งสโลวาเกียเรื่องราวของเขาแดรคูล่าที่คอยออกท่องราตรีผีดูดเลือดที่คอยหาเลือดสดๆของหญิงสาวมาดื่มกินนั้นนับว่าเป็นนวนิยายขึ้นหิ้งสุดคลาสสิกเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับแต่ใครเลยจะรู้ว่าท่านเขาแดรคูล่าตัวจริงที่ชื่อวลาตราคูนั้นแม้จะมีความเหี้ยมโหดจริงแต่นั่นก็เป็นเพราะการทำศึกสงครามเทียบไม่ได้เลยกับตำนานความโหดของเขาเทสอลิซาเบธบาโทรีเจ้าของปราสาทแอคติสอันเก่าแก่ที่เราจะมาเล่าให้คุณฟังในวันนี้ครับปราสาทแอคติสตั้งอยู่บนเนินเขาใกล้หมู่บ้านแอคติสประเทศสโลวาเกีย สร้างขึ้นในช่วงกลางศตวรรษที่ 13 ถูกมอบเป็นของขวัญวันแต่งงานของอลิซาเบธกับท่านเขาฟีเรนซ์นาดัสตีซึ่งในภายหลังปราสาทแห่งนี้จะกลายมาเป็นทั้งที่อยู่อาศัย เรือนจำ และที่คุมขังทรมานอันสุดแสนจะอำมหิตในที่สุด หลังจากแต่งงานแล้วท่านเขาเองก็ต้องคอยออกรบกับฝ่ายออตโตมันเติร์กอยู่เนืองๆ จึงไม่ค่อยได้เข้ามาจัดการเรื่องราวภายในบ้านมากนัก จึงเป็นช่องว่างให้อลิซาเบธสามารถทำอะไรตามใจชอบได้ ตั้งแต่การคบชู้สู่ชายและหญิง ประกอบพิธีไสยศาสตร์มนต์ดำในห้องใต้ดิน ซึ่งทั้งหมดนี้นับเป็นเรื่องเล็กน้อยเสียด้วยซ้ำ กับสิ่งที่นางกระทำจนได้ฉายาว่า Bloody Lady of Castic และกลายมาเป็นหนึ่งในฆาตกรฆ่าต่อเนื่องที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์โลก เคาเตส อลิซาเบธ บาโทรี เกิดเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม คศ 1560 ในเมืองไนเออร์เบเตอร์ ประเทศฮังการี นับเป็นหญิงสาวที่มีรูปโฉมงดงาม เกิดในตระกูลสูงส่ง มีความเฉลียวฉลาด รู้ภาษา 3 ภาษา ละติน เยอรมัน และกรีก สนใจในเรื่องวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ ราวกับถูกสาปก็มิปาน นอกเหนือจากความฉลาดและรูปโฉมแล้ว เธอกลับเป็นคนที่มีนิสัยโหดเหี้ยม ชอบความรุนแรง อารมณ์ไม่แน่นอน และมีโรคประจำตัวแต่กำเนิด คืออาการปวดหัวเรื้อรังที่รักษาอย่างไรก็ไม่หาย มีเรื่องเล่าว่าในสมัยเด็กที่เธอเกิดอาการปวดหัวอย่างรุนแรง จนกัดเนื้อไหล่ของสาวใช้ที่เข้ามาพยาบาลหลุดออกมา เมื่อได้ยินเสียงสาวใช้ที่กรีดร้องลั่น กลับทำให้อาการปวดหัวของเธอทุเลาลง นับแต่นั้นมาเธอจึงเริ่มเสพติดเสียงกรีดร้อง เมื่อเกิดอาการปวดหัวเธอก็จะทรมานสาวใช้ ประหนึ่งเป็นยาแก้ปวดชั้นยอด แต่แม้เธอจะเป็นดั่งราชินีในอาณาจักรของตนเอง ก็ไม่อาจหนีพ้นความร่วงโรยตามกาลเวลาไปได้ ยิ่งทำให้เธอขวนขวายเสาะหายาอายุวัฒนะ เพื่อเอาชนะสังขารตน ยิ่งหายิ่งไม่พบ เมื่อไม่พบยิ่งหงุดหงิด และยิ่งหงุดหงิดมากเท่าไร ยิ่งต้องหาเหยื่อมาทรมานระบายอารมณ์คับข้องของเธอ กระทั่งเธอพบว่าผิวของเธอส่วนที่ชโลมไปด้วยเลือดของเหยื่อนั้น ช่างนุ่มนวลเป็นยองใย ดังสาวแรกรุ่น นั่นจึงเป็นจุดกำเนิดความกระหายเลือดของอลิซาเบธในที่สุด เมื่อจำนวนสาวใช้เริ่มร่อยหรอ เธอจึงเริ่มทำการรวบรวมเด็กสาวในดินแดนของตนเข้าปราสาท แลกกับเสื้อผ้าสวยๆ เหล่าเด็กสาวต่างไม่รู้เลยว่านั่นเป็นประตูสู่นรกบนดิน พวกเธอถูกกรีดเลือดสดๆลงอ่าง เพื่อที่อลิซาเบธจะได้ลงไปนอนแช่อาบทั้งตัว และอุปกรณ์ทรมานรีดเลือดนี้เอง คือสิ่งที่อลิซาเบธทิ้งไว้ให้เป็นที่จดจำทางประวัติศาสตร์ เรียกว่า Iron Maiden ลักษณะเป็นเหมือนโลงหรือกล่องรูปคนแนวตั้งที่มีเหล็กแหลมกระจายอยู่ทั่วโลง เวลาใช้ก็ใส่นักโทษเข้าไป ค่อยๆปิดฝาให้เหล็กแหลมเหล่านั้น ค่อยๆทิ่มแทงทั่วทั้งร่าง เมื่อเรื่องราวข่าวเลือดภายในปราสาทเริ่มมีเสียงโจษจันจากชาวบ้านหนักขึ้น กษัตริย์แห่งฮังการี พระเจ้าแมทเทียสที่2จึงส่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นและจับกุมผู้ร่วมก่อการทุกคน จากการไต่สวนพบว่าเด็กสาวที่ถูกล่อลวงไปล้วนตายอย่างโหดเหี้ยม รวมทั้งหมดประมาณ 600 กว่าคน ศาลตัดสินโทษประหารด้วยการเผาทั้งเป็นกับผู้เกี่ยวข้องทุกคน ยกเว้นอลิซาเบธเนื่องจากด้วยอิทธิพลของตระกูลบาโทรีแต่เธอก็ต้องถูกจองจำอยู่ภายในหอคอยปราสาทแอคติสของเธอเอง ห้องถูกปิดตายเหลือเพียงช่องเล็กๆไว้ส่งอาหารและเครื่องดื่มแก่เธอเท่านั้น อลิซาเบธทนอยู่ในนั้นเพียงลำพังได้ 4 ปี ก็เสียชีวิตลงในวัย 54 ปี เป็นอันปิดตำนานฆาตกรหญิงที่อำมหิตที่สุดในโลกในที่สุด ปัจจุบันปราสาทแอคติสคงเหลือแต่เพียงซากปรักหักพังที่ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ แวดล้อมไปด้วยบรรยากาศน่าสะพรึงกลัวที่อาจไม่มีวันจางหายไปตลอดกาล ทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ trueid.net ครับ